สวัสดีจ้า วันนี้ ยายหนึ่งก็จะพามากินข้าวอีกแล้วจ้า ข้าวสวยแล้วก็มีปลาเค็มอยู่หนึ่งชิ้น ปลาแดดเดียวนะคะ วันนี้ได้เมนูเด็ด เพื่อนๆ แกงเห็ดเผาะ กับเห็ดยูคาใส่หน่อไม้ด้วย อร่อยมากเลยค่ะ แกงใส่น้ำยะนางธรรมดาธรรมดานี่ อร่อยอร่อยจาน เห็ดเผาะนี่ได้รับจากน้องสาวที่น่ารักที่ส่งมาให้ น่ารักมากๆ เอามาแกงอร่อยมากเลยค่ะทุกคน มาค่ะมากินด้วยกันนะคะ อาหาร จานเดียวอีกนั่นแหละค่ะ แล้วก็ เมนูช่วงนี้ก็คือเป็นนี้แหละค่ะแก้วมังกรนะคะ นี่อร่อย ช่วงนี้แก้วมังกรเริ่มออกเยอะอีกแล้วค่ะ มาค่ะ ปลาเค็มนี่เป็นปลาช่อนตัวใหญ่ๆเขามาทำนะคะ เราก็เอาเข้าหม้ออบไร้น้ำมัน อร่อยอร่อยค่ะทุกคนไม่เค็ม ขออนุญาตใช้มือนะคะ ไม่เค็มเลยอร่อยอร่อย อร่อยจริงๆจ้ะ กินข้าวแบบนี้เหมือนเด็กๆเนาะเหมือนตอนเด็กๆใช้มือกิน อร่อยมากค่ะ มากินแกงเห็ดเผาะ แกงเห็ดเผาะนี้เรากินเล่นก็ได้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคนเห็ดยูคานี่ก็แบบ อ่อนๆ อร่อยมากเลยค่ะมา กินข้าวด้วยกันนะคะ เมนูเด็ด แซ่บแซ่บ อร่อยจริงๆค่ะทุกคน เห็ดเผาะก็อ่อนๆ โอ้ฟิลมันได้เลย แกงเองนะคะ แต่ว่าไม่ใส่ข้าวเบือนะคะไม่ใส่ข้าวเหนียวที่แช่แล้วมาตำ อร่อยจังเลยค่ะ กินเผื่อนะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชม ไปแล้วค่ะ คลิปยาวแล้ว อร่อยจริงๆ ค่ะ อร่อยมาก ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบพร้อมมีรางวัลค่ะ ขอบคุณค่ะ